ในห้วงกาลอันไกลโพ้น ก่อนที่จักรวาลจะก่อเกิด มีเพียงความว่างเปล่าอันไร้ขอบเขต ความเงียบสงัดปกคลุมทุกสิ่ง ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว ท่ามกลางความว่างนั้น พลังลี้ลับไร้รูปร่างได้เริ่มก่อตัว เป็นพลังที่ไม่มีผู้ใดเห็น แต่แผ่วพรายอยู่ในห้วงอนันต์ ราวกับลมหายใจแรกของสรรพสิ่ง เสียงกระซิบแห่งจักรวาลค่อยๆดังขึ้น ความว่างจะไม่คงอยู่ตลอดไป แล้วความสั่นสะเทือนเบื้องลึกก็อุบัติ เป็นประกายแห่งแสงแรก ฉีกความมืดออกเป็นเส้นสาย แสงนั้นแผ่ขยายก่อเป็นคลื่นพลัง เหมือนมหาสมุทรที่กำลังพลุ่งพล่าน สรรพธาตุเริ่มก่อรูปร่างในความโกลาหล ธาตุลมโอบล้อมไหวพลิ้ว ธาตุไฟเปล่งประกายสว่างไสว ธาตุน้ำหลั่งรินเป็นมหานที ธาตุดินแตกตัวเป็นผืนแข็งแห่งแรกของจักรวาล แต่ทุกสิ่งยังคงไร้ระเบียบ พลังยังคงปะทะกันอย่างบ้าคลั่ง เสียงคำรามของไฟปะทะกับคลื่นน้ำ สายลมหมุนหมุนนวลกวาดทุกอย่าง ดินแตกกระจัดกระจาย ดังแผ่นฟ้าแตกสลาย แล้วในห้วงแห่งความโกลาหลนี้ แกนกลางแห่งพลังได้ปรากฏขึ้น มันไม่ใช่ภูเขา ไม่ใช่แสง ไม่ใช่น้ำ แต่คือศูนย์กลางแห่งจักรวาล จุดกำเนิดที่จะเป็นแกนหมุนของทุกสิ่งในกาลภายหน้า ความว่างไม่ใช่ความสิ้นสุดอีกต่อไป แต่มันคือเวทีแรกของมหากาพย์ที่จะนำไปสู่การถือกำเนิดของเขาพระสุเมรุ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่จะเชื่อมโลกทั้งสาม จากศูนย์กลางแห่งพลังอันมืดมิด การปะทุครั้งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้น ธาตุทั้งสี่ที่หมุนวนปะทะกัน กลับค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นระเบียบใหม่ ราวกับมือที่มองไม่เห็นกำลังสลักสรรรูปทรง ธาตุดินก่อตัวแน่นขึ้น รวมเป็นฐานรากอันแข็งแกร่ง ธาตุน้ำไหลเวียนรอบฐานนั้น เป็นกระแสที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง ฮาตุลมอบอุ้มสร้างสมดุล ขณะที่ธาตุไฟส่องสว่างเปล่งรัศมีแห่งชีวิต ท่ามกลางการรวมตัว ร่างหนึ่งเริ่มโผล่ขึ้นจากความว่าง มหาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ สูง ตระหง่านทะลุฟากฟ้า ยอดของมันแทงทะลุสู่แดนสวรรค์ รากฐานอย่างลึกสู่โลกบาดาล เสียงสะท้อนของจักรวาลเอ่ยขึ้น นี่คือแกนกลางแห่งสรรพสิ่ง เขาพระสุเมรุจึงถือกำเนิด เป็นเสาหลักของฟ้าและดิน เป็นสะพานเชื่อมสามโลก โลกมนุษย์ โลกสวรรค์ และโลกบาดาล แสงแห่งเทพเริ่มแผ่วพรายจากยอดภูเขา ส่องกระจายไปทั่วทิศา หมู่ดวงดาวจึงปรากฏ ท้องฟ้าถูกวาดด้วยลวดลายแห่งจักรวาล แม่น้ำสายแรกเริ่มไหลหลั่ง พื้นพิภพสั่นสะเทือนด้วยกำเนิดอันยิ่งใหญ่ เขาพระสุเมรุกลายเป็นหัวใจของจักรวาล ทุกสรรพชีวิตที่ยังไม่เกิด ล้วนถูกกำหนดให้เวียนว่ายรอบภูเขานี้ ดุจดาวเคราะห์โคจร รอบดวงอาทิตย์ แล้วเสียงกระซิบแห่งอนันต์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อมีแกนกลางแล้ว ความสมดุลจะค่อยค่อยก่อรูปขึ้น นี่คือจุดเริ่มของโลก และเขาพระสุเมรุก็คือสัญลักษณ์นิรันดร์แห่งการเชื่อมโยงสวรรค์กับปฐพี รอบฐานของเขาพระสุเมรุ พลังจักรวาลยังคงขยายไม่หยุด ชั้นหินและสายน้ำปะทุออก แปรเปลี่ยนเป็นวงแหวนแห่งภูเขาและมหาสมุทร ภูเขาลูกแรกถือกำเนิดขึ้น สูงใหญ่ดั่งกำแพงธรรมชาติ จากนั้นภูเขาลูกที่สองก็ตามมา ทีละลูก ทีละลูก จนครบเจ็ดชั้นที่โอบล้อมสุเมรุไว้ เรียงเป็นกำแพงศักดิ์สิทธิ์ เสมือนเกราะคุ้มครอง แกนกลางแห่งจักรวาล ระหว่างภูเขาแต่ละชั้น ได้ก่อเกิดเป็นมหาสมุทรทั้งเจ็ด ผืนน้ำกว้างใหญ่ทอดยาวไร้ขอบเขต คลื่นแรกซัดสาดอย่างอ่อนโยน แล้วเสียงกระซิบของสายน้ำดังขึ้น เราจะโอบอุ้มทุกชีวิตที่จะเกิดในภายหน้า มหาสมุทรแต่ละชั้นมีสีและรสต่างกัน บางแห่งเป็นน้ำใสบริสุทธิ์ บางแห่งเต็มไปด้วยน้ำนมทิพย์ บางแห่งคือผืนน้ำเกลือเข้มข้น และบางแห่งก็เป็นมหาสมุทรน้ำกรด ส่องประกายดั่งเปลวเพลิง เมื่อภูเขาและมหาสมุทรซ้อนชั้น โลกเริ่มมีรูปร่างชัดเจนขึ้น เส้นทางแห่งดวงดาวถูกขีดไว้บนฟ้า ขณะที่ผืนน้ำด้านล่างสะท้อนความลี้ลับนั้น บรรดาเทพต่างประหลาดใจยามได้มอง ภูเขาทั้งเจ็ดตั้งตระหง่าน มหาสมุทรทั้งเจ็ดส่องประกาย ทั้งหมดหมุนเวียนโอบล้อมเขาพระสุเมรุ ประหนึ่งจักรล้อแห่งกาลเวลา เสียงจักรวาลสะท้อนก้อง นี่คือระเบียบแห่งสรรพสิ่ง ผู้ใดจะอาศัยอยู่ในสามโลก ย่อมต้องเวียนว่ายไปตามชั้นภูเขาและมหาสมุทรเหล่านี้ เบื้องบนยอดเขาพระสุเมรุ แสงสว่างเจิดจ้าได้ก่อรูปเป็นวิมานทอง เหล่าเทพเจ้าสถิตอยู่ในชั้นสวรรค์ต่างๆ ไล่เรียงขึ้นไปจากชั้นต่ำสุดจนถึงสูงสุด ราวกับบันไดแห่งฟ้าที่ทอดขึ้นสู่ความเป็นนิรันดร์ สวรรค์ชั้นแรกเป็นที่ประทับของเทพผู้พิทักษ์ สวรรค์ชั้นกลางคือเรือนหลวงของพระอินทร์ เสียงสังและพิณดังก้องกังวาน เหล่าอัปสร ฟ้อน รำไม่สิ้นสุด กลิ่นหอมทิพย์โชยไปทั่วฟากฟ้า สูงขึ้นไปคือสวรรค์ของพรหมผู้บำเพ็ญ ที่ซึ่งความสงบเงียบปกคลุม มีเพียงแสงแห่งปัญญาเรืองรอง และเบื้องสูงสุดคือแดนที่ไม่มีรูปร่าง ที่ซึ่งแสงและความว่างรวมเป็นหนึ่งเดียว แต่ใต้ฐานเขาพระสุเมรุ ความมืดดำก็แผ่ขยาย นาคนับพันเลื้อยยวนในมหานที อสูรทั้งหลายครอบครองปราสาทบาดาล เปลวไฟแห่งโทสะลุกโชนไม่สิ้นสุด เสียงกรีดร้องจากนรกดังสะท้อน โลกที่เต็มไปด้วยทุกข์ทรมาน ขุมหนึ่งร้อนแรง ดั่งเพลิงลวก อีกขุมหนึ่ง เย็นเยือก ดั่งน้ำแข็งแหลก วิญญาณผู้หลงผิดถูกพันธนาการอยู่ชั่วกาล สวรรค์กับนรกจึงซ่อนอยู่รอบสุเมรุ ด้านบนคือแสงสว่างแห่งความศรัทธา ด้านล่างคือเงามืดแห่งกรรม ทั้งหมดเชื่อมโยงกันโดยภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกเดียว ทำให้เขาพระสุเมรุกลายเป็นแกนกลาง แห่งทั้งบุญและบาปในจักรวาล เขาพระสุเมรุยืนหยัดเป็นศูนย์กลางแห่งสรรพสิ่ง ยอดสูงเชื่อมสวรรค์ฐานลึกสู่ บาดาล และผืนดินโดยรอบคือโลกมนุษย์ ทุกชีวิตเวียนว่ายไปตามวงล้อแห่งกาลเวลา รอบภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกนี้ เทพเจ้ามองสุเมรุเป็นบัลลังก์แห่งอำนาจ อสูรมองสุเมรุเป็นสนามรบชั่วนิรันดร์ มนุษย์เงยหน้าขึ้นบูชา เห็นเพียงเงาร่างของความศักดิ์สิทธิ์ที่ทอดลงมาจากฟากฟ้า เสียงจักรวาล สะท้อนก้อง ผู้ใดรักษาสมดุลย่อมรุ่งเรือง ผู้ใดทำลายสมดุลย่อมดับสิ้น ดังนั้นเขาพระสุเมรุไม่ใช่เพียงภูเขา แต่คือหัวใจของจักรวาล เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธา เป็นเสาหลักแห่งความมั่นคง เป็นร่องรอยของความลี้ลับ ที่สืบทอดจากอดีตจนถึงกาลนิรันดร์ แสงสว่างแห่งสุเมรุยังคงส่อง เหนือความมืดและความสับสน เตือนสรรพชีวิตให้ระลึกว่าทุกสิ่งในโลกนี้ มีศูนย์กลางเดียวกัน และศูนย์กลางนั้นคือ สมดุล